สวัสดีครับทุกคน ในส่วนของคลิปนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตัวอย่างและก็พูดคุยครับ ว่าใน EP ที่ 9 เราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง โดยคลิปนี้ผมจะอ้างอิงข้อมูลจากตัวอย่าง EP ที่ 9 เท่านั้นครับ ซึ่งทั้งหมดจะเป็นการคาดเดาเนื้อหาล้วนๆเลย รับรองครับว่าไม่มีการสปอยแน่นอน เอาละครับทุกคนเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในตัวอย่างซีรีส์ EP ที่ 9 มีอะไรให้พูดถึงกันบ้าง 1 ครับ กษัตริย์สิ้นแล้ว ตัวอย่างเนี่ยเปิดเผยให้เราได้เห็นครับว่ากษัตริย์วิสริสเนี่ยเสียชีวิตแล้วครับ ตามคำบอกเล่าของออตโต้และก็สีหน้าท่าทางของราชินีอลิเซน ซึ่งการตายของเขาเนี่ยจะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่อีกมากมายเลยครับ ตัวอย่างก็เข้าใจเล่นนะครับ จับภาพไปที่บัลลังก์เหล็กที่ว่างเปล่า ท่ามกลางความมืด เหมือนกับกำลังจะสื่อกับเราครับว่าบัลลังก์เนี้ยว่างลงแล้วนะ ใครจะเป็นคนนั่งคนต่อไป ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับทุกคน อาณาจักรเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงที่มืดมนที่สุดแล้วครับในตอนนี้ 2 ครับ ราชินีอลิเซนที่กำลังเข้าใจผิด ตัวอย่างเผยให้เราได้เห็นครับว่าราชินีอลิเซนเนี่ยกำลังเข้าใจสิ่งที่วิสริสพูดในช่วงท้ายของ EP ที่ 8 ผิดครับ เธอเชื่ออย่างสนิทใจด้วยนะครับ เท่าที่ดู แถมคนต้นเรื่องก็ไม่ได้อยู่ให้ถามแล้วด้วย ว่าที่พูดเมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งการเข้าใจผิดครั้งเนี้ยมันจะสร้างความหายนะต่อตระกูลทาร์แกเรียน และก็ต่ออาณาจักรอย่างใหญ่หลวงเลยครับ คิดไปคิดมาการกระทำนี้มันก็เข้าสุภาษิตบ้านเราเลยนะครับ ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด 3 ครับ เรนิสยังอยู่ที่ King's Landing หลังจากเมื่อ EP 8 ที่เธอเดินทางมาที่ King's Landing เพื่อร่วมการพิจารณาฎีกาครับ ในขณะที่เรนิล่าเลือกที่จะกลับ Dragonstone ในคืนนั้นเลย แต่เรนิสเนี่ยเธอยังไม่กลับครับทำให้เธอเนี่ยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ยากลำบาก เธอถูกขังในห้องครับ และก็โดนเรียกมาพบกับราชินีอลิเซนเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ผมเดาว่าฝั่งคณะเขียวคงอยากได้การสวามิภักดิ์จากเธอครับ แต่เธอก็ไม่ยอมครับ แล้วก็พูดเหน็บแนมราชินีอลิเซนไปเหมือนในตัวอย่างนั่นนะครับ ต้องมารอดูชะตากรรมของเธอใน EP 9 ครับ มันมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยครับ ที่เธอจะหนีออกมาได้ โดยได้รับการช่วยเหลือจากอัศวินแห่งหน่วยราชองครักษ์ เพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่มีผู้หญิงใส่ชุดคลุมหัว เดินออกมาพร้อมกับราชองครักษ์ในท่าทางที่ดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติครับ 4 ครับ แผนการของออตโต้ไฮทาวเวอร์ ประตูจะยังถูกปิดจนกว่าจะหาข้อสรุปในเรื่องนี้กันได้ นี่เป็นคำกล่าวของออตโต้ไฮทาวเวอร์ในการประชุมสภาเล็กครับ คืออันเนี้ยคงไม่ต้องเดากันหรอกครับว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เพราะออตโต้ไฮทาวเวอร์เนี่ยแกชัดเจนมาตั้งนานแล้วครับ คงเป็นการหารือพูดคุยข้อตกลงและก็แนวทางในการปฏิบัติหลังจากที่บัลลังก์ว่างลงนั่นนะครับ และก็เรื่องที่จะให้เอกอนขึ้นครองบัลลังก์ต่อ โดยไม่สนใจสิทธิ์ของเรนิล่า และจะจัดการยังไงหากเรนิล่าไม่ยอมรับการแย่งชิงในครั้งนี้ 5 ครับ ลอร์ดไลแมนบิสบิรี ถ้าทุกคนยังจำกันได้ครับ เราจะเห็นลอร์ดไลแมนเนี่ยมาตั้งแต่ EP 1 เลยครับ ซึ่งก็คือลอร์ดคนที่อายุเยอะๆ และก็ดูเหมือนจะเลอะเลือนนั่นแหละครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยแกลุกขึ้นมาพูดบางอย่างในที่ประชุมสภาย่อยครับ ซึ่งการกระทำในครั้งนี้ของแกเนี่ยมันจะกลายเป็นตำนานครับ และก็การประชุมสภาเล็กครั้งนี้ ก็จะเป็นตำนานเช่นกันครับ เนื้อหาในส่วนเนี้ยผมเอามาพูดไม่ได้ครับในคลิปแกะตัวอย่างเนี่ยเรามารอดูกันในซีรีส์ดีกว่าครับ 6 ครับ เอกอนปฏิเสธการช่วงชิง ในตัวอย่างจะมีฉากที่ให้เราได้เห็นเอกอนที่กำลังวิ่งหนีจากเซอร์อาริกหรือเอริกก็ไม่รู้นะครับ คือ2คนนี้เขาเป็นแฝดกัน และทีเนี้ยตอนนี้ผมยังแยกไม่ได้เลยว่าใครคือเอริกใครคืออาริก ถามว่าทำไมถึงวิ่งหนีเลยครับ ความเป็นไปได้มากสุดคือ หลังจากที่ที่ประชุมสภาเล็กอะครับ มีข้อตกลงแล้วก็มีข้อสรุปแล้วว่าจะยกราชสมบัติให้กับเอกอน แต่เอกอนเนี่ยไม่อยากร่วมหอลงโลงทำผิดไปด้วย เลยหนีออกมาจากเรดคีปครับ แล้วก็โดนตามตัวกลับมาโดยเซอร์เอริกหรืออาริกก็ไม่รู้นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมเดาไม่ออก ตามคำสั่งของออตโต้ไฮทาวเวอร์นั่นแหละครับ 7 ครับ การขึ้นครองราชย์ของเอกอนที่ 2 แห่งราชวงศ์ทาร์แกเรียน และมงกุฎเหล็กวาลิเลียของเอกอนผู้พิชิต ข้อนี้ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยครับทุกคน หลังจากที่โดนลากตัวกลับไปที่เรดคีปแล้วเนี่ย คงโดนแม่และก็ตากดดัน ชักแม่น้ำทั้ง 5 มากล่อมแหละครับ ดูทรง สุดท้ายเลยตกลงปลงใจตามน้ำไป โดยในฉากนี้เราจะได้เห็นมงกุฎเหล็กวาลิเลียของเอกอนผู้พิชิตด้วยครับ ผมคิดว่าราชินีอลิเซนคงเป็นคนเลือกให้ใส่มงกุฎอันนี้ตามความฝันที่วิสริสเคยเล่าให้ฟังมั้งครับ แล้วก็คนที่สวมมงกุฎให้ในฉากเนี้ยในตัวอย่างนะครับ คงเป็นอัศวินจากหน่วยราชองครักษ์สักคนนั่นแหละครับ เห็นเกราะสีขาวแล้วก็ผ้าคลุมขาว แต่ไม่เห็นหน้าก็เลยไม่อยากเดาครับว่าเป็นใคร แต่จริงๆก็รู้อยู่แล้วนะครับ 8 ครับ ความวุ่นวายและการสวามิภักดิ์ ในช่วงระหว่างผลัดแผ่นดินอาจจะเกิดความวุ่นวายหลายอย่างขึ้นในเมืองครับ ทั้งการก่อจลาจล การจับคนรับใช้ในปราสาทไปขัง เพื่อรักษาความลับไม่ให้ถึงหูเรนิล่า และในปราสาทหลังจากที่เอกอนที่2นั่งบัลลังก์เนี่ย คงมีการเรียกเหล่าลอร์ดและก็ขุนนางต่างๆ ขุนนางตระกูลต่างๆครับ เข้ามากล่าวคำสาบานตามธรรมเนียมนั่นแหละครับ และก็ยังมีฉากที่ผู้คนหลั่งไหลเข้าไปที่ดราก้อนพิษ อันนี้เดายากมากครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกัน อาจจะเป็นการร่วมงานศพ หรืออาจจะเป็นการร่วมงานฉลอง ก็เป็นไปได้ครับ 9 ครับ สายตาของเอมอน ในขณะที่มีพิธีสวมมงกุฎครับ เอมอนมองดูเอกอนที่2ด้วยสายตาแปลกๆครับ อันเนี้ยเดายากจริงครับ ไม่รู้ว่าอิจฉาเอกอน หรืออยากได้มงกุฎของเอกอนมาเป็นของตัวเองกันแน่ คืออันนี้เราต้องมาลุ้นกันครับว่าซีรีส์เนี่ยจะโบยให้เป็นในทิศทางไหน ไม่ใช่จะโบยสิครับ หมายถึงซีรีส์เนี่ยจะทำให้มันเป็นในแนวทิศทางไหนกันแน่ ระหว่างพี่น้องรักใคร่กับพี่น้องแย่งชิง 10 ครับเหล่าอัศวินแห่งหน่วยราชองครักษ์ จากที่ผมดูตัวอย่างเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าใน EP ที่ 9 เนี่ยเหล่าราชองครักษ์ต้องมีบทบาทมากแน่ๆ โดยเราจะเห็นราชองครักษ์กำลังนั่งลับมีดอยู่ในช่วงแรกของตัวอย่าง ต่อมาก็โคชักดาบใส่ราชองครักษ์อีกคน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเซอร์ฮาโรเวสเทอร์ลิงนั่นนะครับผู้บัญชาการหน่วยราชองครักษ์ซึ่งเหตุผลในการชักดาบออกมาใส่กันเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องการสืบทอดนั่นแหละครับโดยทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ต่อมาก็เป็นเซอร์อาริกหรือเซอร์เอริกที่ได้รับคำสั่งจากออตโต้ให้ไปทำอะไรสักอย่าง โดยคำสั่งคือห้ามให้ใครรู้ครับว่าเขาเป็นใคร และก็กำลังตามหาอะไรอยู่ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับข้อที่ 6 ครับที่ผมบอกไว้ว่าเขาเนี่ยอาจจะกำลังตามหาเจ้าชายเอกอน และก็ยังมีอีกฉากหนึ่งครับที่เซอร์อาริกหรือเซอร์เอริกกำลังปะทะกับใครสักคนอยู่ ซึ่งผมเดาว่าอาจจะเป็นเอมอนครับ เพราะในตัวอย่างเนี่ยมีฉากที่เอมอนใส่ชุดคลุมหัวเดินอยู่ในเมืองครับ ซึ่งสถานที่มันก็ดันสอดคล้องกับฉากปะทะกันของเซอร์อาริกหรือเซอร์เอริกด้วยครับ ส่วนเหตุผลที่ทำเนี่ยคิดไม่ออกครับ คิดไม่ออกจริง หรือว่ามันอาจจะเป็นคนละเหตุการณ์กันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ได้ครับ ต้องมารอดูกันวันจันทร์นี้แหละครับ 11 ครับ ลาลิสค้นพบบางอย่าง กลับมาอีกแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม มาพร้อมกับความลับของลูกชายสักคนของอลิเซนแน่นอน เพราะเราจะเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งถูกขังอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นลูกนอกสมรสของเอกอนที่ 2 ก็ได้ครับ เพราะเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องผู้หญิงมากๆอยู่แล้ว 12 ครับ เรนิล่าที่ยังไม่ได้รับข่าวสารใดๆเลย หลังจากการตายของพ่อ ในตัวอย่างมีฉากที่อลิเซนถามถึงเรนิล่าครับ ซึ่งผมคิดว่าเธอคงกังวล ถ้าหากเรนิล่ารู้อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆ ผมว่าตอนนี้เรนิล่ายังไม่รู้เรื่องครับ เพราะยังไม่มีใครส่งนกเรเว่นไปบอกที่ดราก้อนสโตนเลย ส่วนคนที่รู้เรื่องการตายของวิสริสเนี่ยก็ถูกจับขังไปหมดแล้วครับ รวมทั้งคนของมิสเรียเองก็ด้วย ประเด็นทั้งหมดในตัวอย่าง EP ที่ 9 ที่ผมวิเคราะห์ได้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ซึ่งผมคิดว่ามันคงไม่ถูกทั้งหมดหรอกครับ คลิปแกะตัวอย่าง EP ที่ 8 ที่ผมทำไปก่อนหน้า ผมก็หน้าแตกไปแล้วครับ ต้องมารอดูกันครับว่าเนื้อเรื่องของซีรีส์ EP ที่ 9 มันจะเป็นยังไง จะตรงกับที่ผมเดาไว้หรือเปล่า มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ